ช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้อะกิ๊กแต่งหน้าแล้วหน้าก็ยังโทรมอยู่เลยไหมแล้วพรุ่งนี้ต้องไปงานแต่งงานด้วยอะ ทำไงดีวะ
นี่ไง มาร์คนางฟ้า เพื่อนกูแนะนำมา
อะไรอ่ะ เลอทิเซีย มาร์กนางฟ้า เดี๋ยวคืนนี้ต้องลองใช้ซะแล้ว ว่าพรุ่งนี้จะเลิศเลอขนาดไหน ผิวเต่งตึงขึ้นขนาดไหน จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ คืนนี้ขอจัดซะหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปทาครีมกันเลยค่ะ อยากโทรมดีนักใช่ไหมอีน่า ต้องเจอตัวนี้ เลอทิเซีย มาร์กนางฟ้า เพื่อนพี่สาวแนะนำมา ทาลงไปให้ทั่วใบหน้าเลย ใครหน้าโทรมหนักก็ทาหนักๆเลยนะ พรุ่งนี้อ่ะต้องใช้งานหน้า ไปงานแต่งเราจะด้อยไม่ได้ เผื่อไปเจอคู่ครองอยู่ในงานแต่ง โอเคปะ ทาลงไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะสำหรับคนที่อยากลอง มีขนาดทดลองแจกนะ ท้ายคลิปนะ ท้ายคลิปนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวนอนก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตื่นขึ้นมาน่าจะบริ้งขนาดไหน ขอตัวนอนแล้วนะ ค่ะนะคะนี่เลยนะคะ ผลของการใช้เลอทิเซียมาร์กนางฟ้านั่นเองนะคะ คือตัวนี้นะคะเป็นมาร์กหน้าข้ามคืนนะคะ ที่เลิศเลอมากๆนะคะ บวกกับครีมบำรุงด้วยนะ ใช้ตอนก่อนนอนนะคะ แค่นี้นะคะ ผิวหน้าคุณจะกระจ่างใสและ bright ขึ้นทันทีนะคะ นี่เลยนะคะที่บอกไปว่าเมื่อวานนี้หน้าโทรมมากๆนะคะ หลังจากแต่งหน้าไปก็ไม่สวยไม่เป๊ะ พอได้เลอทิเซียมาร์กนางฟ้ามาลองใช้แล้วนะคะ คือเลิศมาก บอกเลยว่าเลิศมากจริงๆนะคะ วันนี้แต่งหน้าฉ่ำมากดูสิ ผิวหน้าแบบเนียนละมุนเวอร์นะคะ หลังจากที่ได้ใช้แล้วรู้สึกเองนะคะ รู้สึกว่าหน้าเราดู bright ขึ้น แล้วก็ดูเนียนละเอียดขึ้นนะคะ และบอกเลยนะคะว่าแต่งหน้าแล้วแบบซึมเข้าผิวหน้าแบบเป๊ะมากนะคะ แล้วก็ดูสวยดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะเลทิเซียมาร์กนางฟ้านะคะ ถ้าเกิดใช้ติดต่อกันนะคะ ก็คืออาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ผิวหน้าเราจะขาวกระจ่างใสและ perfect นั่นเองค่ะนะคะ เป็นมาร์กหน้าง่าย ๆนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะก็คือทาเป็นครีมบำรุงก่อนนอนเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เลยมีนะคะมาแจกสำหรับทุกคนที่อยากหน้าขาวหน้าใสหน้า bling แล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ บอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะ นี่นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองใช้นะคะก็เลยมีแจกนะคะ ก็คือขนาด 5 กรัมนะคะ 15 รางวัลเลยทีเดียวนะคะ คือย้ำนะ 15 รางวัลเลยทีเดียวนะคะ ให้ทุกคนนะคะเล่นเกมอย่างนี้ก็คือกดติดตามก๊อฟกดติดตามพี่คนที่ก๊อฟแท็กนะคะ แล้วก็ไปกดไลค์เพจนี้เลยนะคะ ที่ให้ไปนี่เพจนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะประกาศผลผู้โชคดี 15 รางวัลทางเพจนี้เลยค่ะ ก็คือไลค์เพจนี้ติดตามเพื่อจะรู้นะคะ ว่าคุณได้รับรางวัลหรือเปล่านะคะ พอกดไลค์อะไรเรียบร้อยนะคะ ก็บอกว่าทำไมคุณถึงอยากลองใช้เลทิเซียมาร์กนางฟ้านะคะทำไมคุณถึงอยากลองใช้เลทิเซียมาร์กนางฟ้า ก็ไม่รู้สินะ บอกเลยว่าใช้แล้วเลิศจริงอะไรจริง ขอตัวไปงานแต่งก่อนนะคะ บาย